ถ้าเราดูจากข้อมูลของอัตราการว่างงานนะคะเราอาจจะดีใจเพราะว่าอัตราการว่างงานไทยเนี่ยไม่ถึง 1% นะคะเราก็ถือว่า ตอนนี้ 0.9% ต่ำมากนะคะเมื่อเทียบกับ 1% ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยช่วงก่อนโควิดเราทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยเรากลับมาดีกว่าก่อนโควิดซะด้วยซ้ำแต่ว่ามันก็น่าแปลกว่าดูเหมือนคนไทยมีงานทำกันเยอะนะคะแต่เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องว่าแต่รายได้อะ มีปัญหารายได้โตช้าและบางกลุ่มรายได้ก็ยังไม่ฟื้นเลยนะคะถ้าลองเข้าไปดูในข้อมูลอื่นๆที่นอกเหนือจากอัตราการว่างงานปกติที่เราตามกันนะคะ อย่างเช่นเรื่องของอัตราการว่างงานที่เก็บโดยประกันสังคมนะคะก็จะเห็นว่ามันก็เริ่มสูงขึ้นนะคะ คืออย่างถ้าให้เป็นตัวเลขก็คือปีที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 1.8% นะคะ ก็จะสูงกว่าตัวเลขที่เราคุ้นเคย 0.9 หน่อยนะคะปีที่แล้ว 1.8 ครึ่งแรกเนี่ย 2.07 เริ่มขึ้นพ้น 2 มาแล้วนะคะค่ะครึ่งแรกของปีนี้นะคะกรกฎาคม 2.27 มันค่อยๆไต่ขึ้นมานะคะอันนี้คือการว่างงานของคนที่ทำงานในระบบประกันสังคมนอกจากตัวนี้มีอะไรอีกนะคะเราก็อาจจะสนใจจำนวนคนที่ขอรับสิทธิประโยชน์การว่างงานจากประกันสังคมที่เขาส่งทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย ก็จะเห็นว่าครึ่งแรกเนี่ยค่ะอยู่ที่ 2.5 แสนมากรกฎาคม 2.75 แสน แค่เดือนเดียวนะคะขึ้นมา 25,000 นะคะซึ่งอันนี้มันก็ค่อนข้างเร็วเพราะว่าเทียบกับ 2.5 นี่มันขึ้นมาเกือบ 10% นะคะ ตรงนี้ค่ะมันก็เป็นอะไรที่เหมือนกับค่อยๆเป็นข้อมูลที่เราอาจจะต้องเอามาดูเพิ่มว่าความเปราะบางของตลาดแรงงานไทยเนี่ยมันออกอาการที่ไหนนะคะตอนนี้เห็นชัดและแรงงานที่ทำงานในระบบเคยส่งประกันสังคมตัวเลขมันฟ้องนะคะหรือว่าเราอาจจะดูในกลุ่มคนว่างงานเนี่ยเราไปดูเฉพาะกลุ่มก็ได้นะคะตัวรวมเนี่ย 0.9 ก็จริงนะคะแต่ถ้าเราไปเจาะกลุ่มที่เป็นเด็กจบใหม่นะคะกลุ่มที่เป็นกลุ่มอายุน้อยกว่า24นะคะก็เพิ่งจบปริญญาตรีหรือปริญญาโทเนี่ยค่ะอัตราการว่างงานเนี่ยก็ขึ้นมานะคะตัวรวม 0.9 ใช่ไหมคะแต่ว่ากลุ่มนี้อัตราการว่างงานอยู่ที่ประมาณ 5.5% นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะในภาวะที่เรากำลังบอกว่าตลาดแรงงานไทยเรามีเรื่องของการใช้ AI การใช้ Automation เราไม่จำเป็นต้องใช้คนเยอะ ก็ได้หรือว่ายังไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำงานเยอะตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นปัจจัยที่เข้ามาเร็วมากในช่วงหลังนะคะประกอบกับเด็กรุ่นใหม่ก็จะเป็น Gen Z นะคะที่อาจจะยังไม่ได้รีบทำงานเร็วมากนะคะก็อาจจะค้นหาตัวเองหรืออะไรเนี่ยมันล้วนแต่เป็นจังหวะที่ทำให้กลุ่มนี้อาจจะเห็นอัตราการว่างงานสูงขึ้นก็ได้นะคะพวกนี้ค่ะมันก็เป็นตัว สะท้อนว่าตลาดแรงงานไทยเนี่ยมันเปราะบางนะคะเราดูแค่ตัวเลขการว่างงานปกติตอนนี้มันอาจจะหลอกเราอยู่นะคะว่าอาจจะทำให้เราสบายใจแล้วก็เห็นประเทศไทยยังติดอยู่ในหนึ่งในประเทศที่แบบมี well-being ที่ดีเพราะว่าคนว่างงานน้อยนะคะแต่จริงๆเนี่ยคนมีงานทำแต่ว่าไม่ได้มีเงินติดกระเป๋าเยอะนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สะท้อนความเปราะบางให้เห็นนะคะ พอเทียบกับเพื่อนเนี่ย ก็เห็นได้ชัดนะคะว่าเราก็มีรายได้ต่อหัวต่อคนเนี่ยมันช้าจริงๆนะคะ ก็ถ้าดูเนี่ยตรงนี้เราโตไม่ถึง 2% ก็ไปกับที่เราคุยกันเมื่อกี้นะคะเหตุผลหลักๆก็คือว่ารายได้ต่อหัวมันก็มาจากรายได้ของประเทศหารด้วยจำนวนคนใช่ไหมคะรายได้ของประเทศเราเนี่ยก็อย่างที่คุยกันเมื่อกี้ว่า GDP เราเนี่ยทั้งโตช้านะคะเราก็ฟื้นช้า ในขณะที่เพื่อนๆเราเนี่ยเขาฟื้นกันไปเยอะแล้วตอนนี้ GDP เขาก็ขึ้นไปเกิน 4% นะคะมาเลเซียเพื่อนบ้านเราก็เกิน 4% ไปแล้วนะคะหรือเวียดนามเองก็ตั้งเป้า GDP ได้สูงนะคะก็จะเห็นว่าพอตัวใหญ่ของประเทศรายได้มันไปอะค่ะของคนอื่นเนี่ยถึงแม้ประชากรเขาจะมีอัตราการเติบโตเยอะกว่าเนี่ยแต่พอคิดต่อหัวแล้วเนี่ยเขาก็เติบโตในอัตราเร่งมากกว่านะคะอันนี้มันก็สะท้อนเลยว่า คนไทยแต่ละคนมีรายได้ต่อคนมันน้อยเนี่ยก็เพราะรายได้ทั้งประเทศเนี่ยมันไม่ไป มองไปข้างหน้าเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็ยังคงโตอย่างมุมมองของ SCB EIC เองเนี่ย เราจะโตต่ำแบบนี้ไปอีกระยะหนึ่งนะคะปีนี้ EIC มองว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะโตไม่ถึง 2% ปีหน้าจะเจอเรื่องของภาษีสหรัฐ ทั้งปีนะคะก็คิดว่าเศรษฐกิจจะโตประมาณ 1.5 คือโตต่ำกว่าปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นด้วยภาพความท้าทายที่ ธุรกิจเจอเนี่ย มันก็จะกระทบกับแรงงานที่อยู่ในธุรกิจนั้นๆนะคะก็ต้องบอกว่าแนวโน้มไปข้างหน้าเนี่ยธุรกิจไทยเนี่ยก็จะเจอความเสี่ยงหลายด้านนะคะทั้งเรื่องข้างนอก ที่เรากำลังเจอภาษีสหรัฐสูงแล้วก็เรื่องข้างในที่เจอ การนำเข้าจากสินค้าจีนไหลบ่าเข้ามาเยอะนะยังไม่นับว่าเราเปิดภาษี 0% ให้กับสินค้าสหรัฐ ที่ก็จะมีคู่แข่งเป็น twin influx เข้ามาอีกนะคะทำให้ธุรกิจเนี่ยเจอความท้าทายหลายอย่างแล้วก็รวมถึงความต้องการในประเทศที่มันซึมๆที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันทำให้การที่เรามามองธุรกิจนะคะถ้าเอามาเรียงหน้ากระดาษเนี่ย ใครที่จะมีความเสี่ยงสูงต่ำจาก challenge เหล่านี้ที่กำลังเจออยู่เนี่ยเราจัดเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงแล้วก็กลุ่มเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำนะคะกลุ่มเสี่ยงสูงก็อาจจะเจอทั้งเรื่องของตลาดส่งออกนะคะเรื่องของ แข่งขันในโลกด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องจีนนะคะที่เข้ามาตีเนี่ย เจอหลายอย่างนะคะ ก็เรามองว่ากลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยจะมีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องเนี่ยประมาณเกือบ5ล้านคนนะคะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 12% ของลูกจ้างที่มีงานทำทั้งหมดนะคะมากลุ่มเสี่ยงปานกลางนะคะกลุ่มเสี่ยงปานกลางเนี่ยก็จะมีประมาณอีกประมาณเกือบ4ล้านคนนะคะรวมๆแล้วก็ประมาณ 10% นะคะ2กลุ่มนี้เนี่ยรวมกันก็คือประมาณเกือบ 20% ของคนมีงานทำนะคะหรือว่าคิดเป็นจำนวนคนก็คงจะประมาณสัก 8-9 ล้านคนนะคะกลุ่มนี้ค่ะมันอาจจะยังไม่เห็นทันทีนะคะเพราะเราบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำแล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นในระยะข้างหน้าเพราะฉะนั้นถ้าคิดกลับมาว่าแล้วแนวโน้มของตลาดแรงงานไทยจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าอัตราการว่างงานที่เราเห็นว่ามันต่ำอยู่ตอนนี้ค่ะอนาคตมันอาจจะค่อยๆสูงขึ้นนะคะเพราะว่ากลุ่มที่เสี่ยงสูงอาจจะโดนก่อนนะคะแพทเทิร์นอาจจะมาในลักษณะที่ว่าธุรกิจเจอความท้าทายหลายอย่างนะคะในเรื่องของการที่จะแข่งยังไงจะสู้ยังไงให้ได้นะคะก็อาจจะเริ่มลดชั่วโมงทำงานนะคะก่อนที่จะไปสุดท้ายเนี่ยสู้ไม่ไหวแล้วก็ต้อง เลิกจ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลตลาดแรงงานที่เราจะเห็นข้างหน้าก็คือ การมีงานทำนะคะชั่วโมงทำงานจะค่อยๆน้อยลงโดยเฉพาะในกลุ่มที่ทำงานต่ำกว่าระดับ หรือว่าเสมือนว่างงานนะคะอาจจะเห็นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ การทำ OT อาจจะน้อยลงไปเลยนะคะก่อนที่จะเริ่มเห็นอัตราว่างงานจริงๆอ่ะที่มันเพิ่มขึ้นแต่ระหว่างนั้นก็คงจะเห็นข้อมูลของสำนักงานประกันสังคมที่จะฟ้องเราแล้วนะคะว่ากลุ่มแรงงานที่ เคยส่งประกันสังคมแล้วมาขอสิทธิ์ว่างงานเนี่ยมันก็จะเริ่มสูงขึ้นอันนี้คิดว่ามันจะเป็นเทรนด์ที่เข้ามาเรื่อยๆแล้วเราก็อาจจะต้องติดตามข้อมูลตรงนี้นะคะเพื่อให้เห็นว่าตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มกระเพื่อมเป็นวงใหญ่มากขึ้นแค่ไหนในเศรษฐกิจไทยค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้ศึกรุมเร้าหลายด้านนะคะรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยเราก็เอาใจช่วยนะคะเพราะว่า ภาพตอนนี้เนี่ยเรามีแผลเป็นซ้ำกับ ความท้าทายข้างนอกที่เข้ามาพอดีนะคะสิ่งที่รัฐบาลใหม่จะทำได้เนี่ยอาจจะต้องทำระยะสั้นกลางยาวทำพร้อมกันไปเลยนะคะสั้นก็อาจจะทำแล้วได้ผลเลยกลางเนี่ยทำเลยแต่ว่าอาจจะค่อยๆเห็นผลนะคะสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกคือ1ก็คือรีบิวความเชื่อมั่นนะคะฟื้นความเชื่อมั่น ขึ้นมาก่อนนะคะอย่างน้อยเนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลที่มีภาพลักษณ์ คนเก่งคนดีเข้ามาช่วยทำงานเนี่ยมันก็สร้างความเชื่อมั่นได้อย่างหนึ่งแล้วนะคะอย่างอื่นความเชื่อมั่นที่จะสร้างขึ้นมาได้เนี่ยก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นในเรื่องของ เสถียรภาพการเมืองนะคะที่จะทำให้นักลงทุนเนี่ยมั่นใจในประเทศไทยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราเห็น การขออนุมัติลงทุนกับ BOI เนี่ยมันเยอะมากนะคะเพียงแต่ว่าเขา wait and see ถ้ารัฐบาลสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องเสถียรภาพตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะทำให้ มีเม็ดเงินกล้าลงทุนมันก็ทำให้เศรษฐกิจไทยไปต่อแล้วก็จะมีการจ้างงานต่อได้นะคะแล้วก็ความเชื่อมั่นอย่างที่อาจจะต้องทำคือเรื่องของท่องเที่ยวนะคะเพราะว่าเราจะเห็นว่าพอมันมีเรื่องหลายๆเรื่องเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชิงชิงนะคะเรื่องความปลอดภัยนักท่องเที่ยวจีนนะคะเรื่องของระบบดูแลภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นเรามีอะไร alert เตือนขนาดไหนเนี่ยความเชื่อมั่นตรงนี้ที่รัฐบาลจะต้องสร้างนะคะแต่จริงๆรัฐบาล action แล้วเนี่ยต้องสื่อสารด้วยนะคะเพราะว่าบางทีทำ รัฐบาลทำแต่ว่าคนทุกคนไม่รู้หรือว่านักท่องเที่ยวไม่รู้เนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าเอ๊ะเราเรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้แล้วนะคะนั่นคือระยะสั้นที่ทำได้เร็วทำได้ก่อนแล้วก็ไม่ได้ยากนะคะต้องอาศัยการสื่อสารที่ออกมาให้ชัดเจนนะคะอย่างที่2ก็คือเรื่องของเมื่อกี้เรา rebuild ความเชื่อมั่นอันที่2คือ reboot ความเปราะบางนะคะซ่อมความเปราะบางที่เกิดขึ้นนะคะ วันนี้เราพูดคุยกันเยอะถึงเรื่องของแรงงานที่กำลังซื้อเขากัดเซาะเปราะบางลงไปเรื่อยๆนะคะทำยังไงให้เขาสามารถที่จะมีสภาพคล่องได้อันนี้เป็นระยะสั้นที่นโยบายหลายๆอย่างต้องช่วยกันทำนะคะเรากำลังพูดถึงความร่วมมือของนโยบายการเงินที่พยายามลดความตึงตัวของภาวะการเงินนะคะเราเห็นดอกเบี้ยค่อยๆลงแล้วก็ยังสามารถทำได้อีกคือเรื่องของการเข้าถึงสินเชื่อที่เราคุยกันว่าสินเชื่อตอนนี้หดตัวเยอะนะคะหดตัวแรง หนี้ครัวเรือนตอนนี้หนี้ก็หดตัวแล้วนะคะหนี้หดไม่ได้เป็นเพราะว่าหนี้มันลงอะไรเพราะว่าจริงๆส่วนก็คือสถาบันการเงินเนี่ยเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย นโยบายการเงินหรือมาตรการการเงินเนี่ยมาช่วยลดความผ่อนคลายความตึงตัวของภาวะการเงินก็จะช่วยเรื่องสภาพคล่องได้นะคะในขณะเดียวกันเราเห็นนโยบายการคลังพยายามที่จะกระตุ้นการใช้จ่ายผ่านคนละครึ่งหรืออะไรที่จะออกมาเนี่ยมันก็ทำให้ คนที่มีเงินเนี่ยก็เอาเงินมาช่วยใช้จ่ายหมุนในระบบเศรษฐกิจอันนี้ก็จะเป็นการซ่อมได้ส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าซ่อมที่สำคัญคือเรื่อง debt ที่เหมือนเราต้อง detox debt ให้ได้อะค่ะเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่มันอยู่ในการใช้จ่ายของคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการที่เราเห็นพยายามที่จะช่วยแก้หนี้ ปรับโครงสร้างหนี้คุณสู้แล้วเราช่วยนะคะทั้ง2เฟสเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่พยายามที่จะช่วยให้ลูกหนี้ที่พยายามจะสู้นะคะ พยายามที่จะลดต้นให้ได้เร็วอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นอะไรที่จะเข้ามาช่วยแก้ความเปราะบางของภาคครัวเรือนได้เร็วนะคะอย่างสุดท้ายที่บอกว่ามันอาจจะทำได้ยากหน่อยนะคะไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้เลยแต่ทำได้ยากหน่อยและต้องเริ่มทำเลยก็คือเรื่องของการ reform นะคะเสริมการเติบโตให้กับประเทศนะคะเราพูดถึงว่าประเทศไทยเนี่ยมันโตช้ามาหลายปี สาเหตุมันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับนโยบายที่เพิ่มศักยภาพความสามารถในการแข่งขันสักเท่าไหร่นะคะ มันอาจจะลงไปได้ถึงทุกระดับเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปรับ skill ทักษะแรงงานให้สามารถที่จะเท่าทันนะคะตอนนี้เราพูดถึงว่า ถ้าแรงงานเนี่ยใช้ AI หรือเทคโนโลยีได้เป็นเนี่ย ก็จะเก่งกว่าแรงงานที่ใช้ไม่เป็น แล้วก็จะมีศักยภาพที่เพิ่มขึ้นมาก ตรงนี้ค่ะก็จะทำให้รายได้หรืออะไรมันก็จะสูงขึ้นตามมา เพราะว่ามีความสามารถที่จะทำอะไรจากเครื่องมือเป็นตัวช่วยได้เยอะนะคะนั่นคือเรื่องแรงงานว่าต้องมีการ reform แล้วก็ปรับ skill ให้ทันนะคะ อย่างที่2คือธุรกิจนะคะ เราพูดถึงว่าธุรกิจไทยเจอการแข่งขันเยอะขึ้นมาก แต่ทำยังไงธุรกิจเนี่ยเก่งนะคะ สามารถที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่มันเพิ่มมูลค่าเพิ่มได้เนี่ย มันก็ต้องมีการลงทุน innovation ต่างๆ ซึ่งเขาจะทำได้เขาก็ต้องมีเงินนะคะ มีทุนให้เขาแล้วก็มีความรู้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของการยกศักยภาพประเทศที่จะต้องทำด้วยนโยบายปรับโครงสร้างนะคะ เราอาจจะไม่ค่อยพูดถึงนโยบายนี้สักเท่าไหร่ แต่ก็อยากฝากให้รัฐบาลนี้ค่ะ เริ่มที่จะ คิดโจทย์นี้นะคะ เพราะต้องบอกว่าตอนนี้โลกข้างนอกเนี่ยมันเป็น New World Order แล้วอะค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของการที่ประเทศทะเลาะกับใคร แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ คนทุกคนจะถูกผลกระทบจากสิ่งนี้นะคะ เงินกระเป๋าจะมากหรือน้อยเนี่ยก็เกี่ยวข้องเหมือนกันว่า position ของไทยเนี่ยจะ รับมือกับข้างนอกยังไงนะคะ โดยทำให้คนในประเทศธุรกิจในประเทศเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมาได้ค่ะ